เหมือนแม่
เนี่ย 100 กว่าปี
อ่า
ผมไม่เคยยอม
มีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจ เอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ ฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ ตอนมีเธอฉันหัวเราะฉันได้ยินเสียงหัวใจ มันเต้นรัวฉันไม่กลัว ไม่ว่าเจอเรื่องอะไร ฉันเพิ่งรู้เพราะมีเธอเคียงข้างการเดินทางของฉันจึงอบอุ่น หัวใจ เพราะว่าห่างมันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอ เพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจ ว่าฉันรักเธอมากเท่าไร หมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจ เอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ ฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ
ครับวันนี้ก็เป็นวันทำบุญนะครับ ครบรอบนะครับ102 ปีเต็มนะฮะครับซึ่งเป็นวันที่ 7 แต่เราทำที่ 11 นะครับ 17 กุมภาพันธ์นะฮะก็ถือว่าเป็นทำบุญให้ คุณแม่นะครับ มีอายุครบ102 ปีแล้วก็ย่างขึ้นมาเป็น103นะครับ อันนี้ก็ อยากจะให้ คุณแม่นะครับให้อวยพรให้กับลูกหลานทุกคนที่มาวันนี้นะครับ ทุกท่านนะฮะที่มานะครับ
ขอทุกคนนะคะ
ค่ะ
ให้อยู่ดีมีสุขนะคะ
ค่ะขอบคุณ
อายุมั่นยืนยาว
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
หลวงปู่คุ้มครองรักษา
ค่ะ
อายุ100 กว่าปี
ค่ะ เหมือนแม่
เนี่ย 100 กว่าปี
อ่า
ผมไม่เคยยอม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่
อายุ
อ่า
113 ปี
113อ๋อ
113 ปี
อีก10 ปีนั่นฝากธนาคารไว้หน่อยเนาะ
ทางนี้ทางนี้บ้าง ทางนี้
ขอให้ทุกคนที่มาที่นี่นะคะ
เออ
จงมีความสุขความเจริญ
เออ
หลวงปู่คุ้มครองรักษา
เออ
อายุมั่นขวัญยืน100 กว่าปี
เออ
แล้วหลวงปู่100 กว่าปี
ครับ แล้วร่ำรวยหรือเปล่า
นี่ก็100 กว่าปี
เออ ร้อยกว่า อีก10 ปีนั้นฝากธนาคารไว้ก่อนเนาะ ยังไม่เบิก สาธ
สมความปรารถนานะคะ
ุ
มันทำบุญสุนทานทำน้อยก็มีน้อยก็ทำน้อย
เออ
ทำบุญได้บุญ แต่ทำอย่างอื่นทำบาปไม่ได้บุญ ทำบุญได้บุญได้บุญจริงๆในอายุ100
เออ
กว่าปีเนี่ย
เออ
ทำบุญไม่ได้ขาด
เออ
ค่ะ
เราจะทำตามที่คุณแม่ทำ
เออ
ไปเนี่ยมีน้อยก็ทำน้อย
ฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไป